สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นวันอังคารที่ 12 เมษายน 2565 ครับ พาพี่คิวมาเที่ยวกรุงเทพครับ อันนี้คือคลองแสนแสบครับนี่ เป็นไงครับ มาเห็นคลองแสนแสบแล้วเหมือนที่คิดไว้ไหมครับ
เหมือนกับคลองสมทวินบ้านเรา
เลยครับ มันทำไมเป็นอย่างนี้ครับ ดูคลองแสนแสบที่น้ำครับนี่ อันนี้เป็นท่าเรือวัดบรมนิวาสนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ เป็นวัดบรมนิวาสวัดที่ผมเคยอยู่นะครับ วัดที่พ่อเคยอยู่ครับ บอกที่
ครับพ่อผมเคยอยู่ที่นี่ครับ
ครับนี่ครับ
แม่ผมก็เคยอยู่ครับ
วัดบรมนิวาสครับ นี่ครับ
ร้อนครับปลาขึ้นไปครับ
โอเคนะครับ นี่ครับ อยากจะเห็นดีนัก อยากเห็นคลองแสนแสบพามาดูแล้ว ไปชิมดูหรือยัง
ไม่ครับไม่เป็นไรครับเรากินข้าวไม่ได้
นี่ครับ วัดบรมนิวาสครับ นี่ครับพาเด็กๆมาเที่ยวกรุงเทพครับ
ไม่ได้ไม่มีลม
โอเคครับ